จังหวะนี้ช้าเกินไปครับโดนแย่งได้ แล้วก็เปิดเร็วมาแล้วก็จังหวะนี้พวกสับตัวออกมาแล้วก็ยิงสวนได้ประตูไปเลยครับ เอกพงศ์ครับ มั่นใจวิ่งเข้าไปแล้วยิง ตรัง เอฟ ซี ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนักเตะหมายเลขห้ากัปตันทีม
ไปไปไปหมดไป ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยไปไป
เป็นประตูของกระบี่ เอฟ ซี ผู้ทำประตูให้กับกระบี่ เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลขแปด รัฐศาสตร์เมคาซู
สองศูนย์ครับ
เป็นประตูของกระบี่ เอฟ ซี ผู้ทำประตูให้กับกระบี่ เอฟ ซี ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสองเซเว่น พุทธเทพจันเด
เปิดไซด์เข้ามามงครับเอาแล้วครับได้มงจอจอเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเป็นประตูแรกครับของยังสิงห์ครับโอ้โหลูกหลุดออกมา ซ้ำเข้าไปครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ อัมรานอาแวร์ครับ ผู้เล่นอายุ ยู ยี่สิบเอ็ดนะครับจากสุไหปาดีครับเป็นผู้ทำประตูแรก ให้กับทีม ยังสิงห์ในไทยลีกสามนะครับ ก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ในนาทีที่ สิบสามนะครับ ครับ ดูภาพช้าอีกทีครับอืม เนี่ยครับโอ้โหแปรนิ่มๆเลยนะครับ อืม ตัวทำเกมครับ มายุสลันไปเตะ ลูก corner เองครับเตะเข้ามาตรงกลางมงเช็ดอ้าวไม่มีใครมาครับเป็นประตูเลยครับ สวยมากครับ จากการมงของหมายเลขสิบสี่ครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จากอาลิฟ ตีมบุง นะครับอาลิฟ นาทีที่ต้องเตะยาวครับ อยู่ที่ความแม่นครับ ยังดีครับพักบอลไว้ได้ เปิดเข้ามาไม่มีใครครับโอ้ยโอ้ยด้วยความบังเอิญนะครับกะจะผ่านไปเสาสองเท่านั้นเองครับแต่ว่าเข้าประตู ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะครับ กะจะผ่านให้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับแม่แต่บอลไซด์เข้าเสาสองครับจะให้พิทักษ์นะครับโอ้โหลูกนี้นี่ ถือเป็นความเฮงครับดูภาพช้าครับนี่ครับจะเปิดเข้าไปนะครับแต่ว่าลูกมันย้อยเข้า เสาสองไปเลยครับว่านาทีที่เจ็ดสิบสองครับ ก็ขึ้นไปนำสองหนึ่งครับ ลูกนี้เนี่ย
เป้าเอาแต่นาธานมาแย่งบอลกลับมาได้นาธานยิงลูกนี้ไอ้ชนเสาแล้วก็บอลมาไหลเข้าฟิลิปเป้ยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว ว้าวโอ้ ลูกแรกนำแล้วนะครับสงขลาเอฟซีโดยฟิลิปเป้นูเนสนะครับ โอ้โหเรียกว่า เป็นหลายช็อตจังหวะติดติดต่อกันมาครับ ตั้งแต่ยศวัตรโดนเหมือนจะโดนเตะล้มในกรอบเขตโทษครับ กรรมการไม่เป่าครับแล้วก็เป็นนาธานที่ยิงชนก็ โยนมาลูกนี้ได้มงแล้วก็สองศูนย์เลยครับ โอ้สองประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำไปอีกหนึ่งรอบแล้วรอบนี้เป็นอับดุลฮาฟิซจริงๆด้วยครับผม ดีเจ้าตัวพยายามมงอยู่นานครับ โอ้แล้วก็ยศวัฒน์นำละหมาดด้วยนะครับกับอับดุลฮาฟิซครับผมขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ อับดุลฮาฟิซดิบูยิงให้
นะ ณัฐพล เอาเลยครับเข้าซ้ายจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้ โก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  เอาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซาตูโกโซ
ของสกลยูไนเต็ดนำไปก่อนด้วยหมายเลข ห้าสิบเก้า ชูคิด วรรณประเภา
เป็น ชัยยายังตามเพรสซิ่งเร็วอยู่ครับเอาเลยครับยังเก็บได้จังหวะนี้ โอ้โห เอาเลยครับตามตีเสมอได้ครับ ถือว่าวางบอลมาเยี่ยมเลยครับ แนวรับนั้นนะ จังหวะเอาเลยครับยกโทรศัพท์มาโทรหาที่บ้านเลยครับ
นารายูไนเต็ดนะคะก็ตีเสมอไปแล้วด้วย
เกม สวยงามครับโอ้โห โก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  เอาเลยครับ เป็นอิบราฮิมอาดั
สตูลยูไนเต็ด ได้ประตูเองประตูนะคะจากหมายเลขสองค่ะอิบราฮิมอาดัม
ม เรามาเชียร์ เรามาเชียร์เรามาเชียร์
สองประตูต่อหนึ่ง
ดัวซาตู โอ้โห สวยงามครับลูกนี้อิบราฮิมอาดัมครับ นี่ประตูที่สองของเขาจะได้หรือเปล่าครับนัดแรกนี่ ได้มาจากการทำประตูนะครับลังกาสุกะเลยครับและก็จังหวะนี้ได้จังหวะจุดโทษครับ ต้องดวลกับพิทักษ์พงษ์เลยครับเข้าหรือไม่เข้าครับ เอาเลยครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วดูสไตล์ครับสไตล์ครับโยก เรียบร้อยครับโอ้โหเอาเลยครับถือว่าไปไม่ถูกทางเลยครับ
สตูลยูไนเต็ด
สตูลขึ้นนำนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับจากการ
ได้ประตู จากการยิงลูกโทษของหมายเลขสิบ
ดวล นะได้จุดโทษนะครับ
ลูคัสมาเคส
เอาละครับเกมเดินต่อครับ
สามประตูต่อหนึ่ง
นะครับแพ้วันนี้ไม่ใช่แพ้ทุกวันเลยครับ
ยังได้บอลอยู่กลับมาบอลคืนมาบอลคืนมาที่วสันต์วสันต์กลับเดียโก้เดียโก้ลองยกดูแล้วก็เช็ดลูกนี้โอ้ โห มันสวยงามเหลือเกินครับลูกนี้ เดียโก้ โอลิเวรัส ในนาทีที่ กันไปทั้งขบวนแล้วครับลูกนี้สำหรับของ เอ็ม เอช คอนสุราษฎร์ซิตี้ครับ ลูกนี้นั้นอดัมแกกระชากเข้าไปแล้วหลุดหลุดแล้วแก จากวรวุฒิครับวรวุฒิแล้วก็อดัมอดัมนี่กระชากหนีหายเลยครับ แล้วก็ตั้งใจเดียโก้เดียโก้โอ้ลูกนี้ มันพลาดกันเป็นช่วงๆครับ โอ้โห คือ เดียโก้เองแกก็ไม่ได้ค่อยจะตั้งใจสักเท่าไหร่หรอกครับลูกนี้แต่ว่า บอลสูนั้นจะเข้าไปซ้อนแต่ว่าบอลมันก็ลอดกลับมาแล้วไปเข้า ทั้ง บอลโดน ยังได้ที่กาซิมไปสวยทีเดียวก็โอ้ยลูกนี้ผมบอกแล้วครับท่านผู้ชมครับในครึ่งเวลาหลังนั้นการเชื่อมต่อเกมต้องเรียกว่า เอ็ม เอส Construction City นั้นทำได้ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดทีเดียวครับ ลูกนี้ต่อกันระหว่างดิวราชบูหาแล้วก็ให้กับกาซิมครับ ลูกนี้งามหยดย้อยครับตักเข้าไปเข้าศีรษะของเปเรส โขกเข้าไปไม่เหลือครับท่านผู้ชมครับตามมาห่างๆครับหนึ่งประตูต่อสามครับเอาละครับ เริ่ม